โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character กันดั้มกันนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเหตุการณ์หนึ่ง นั่นก็คือเหตุการณ์วาเลนไทน์เลือด โดยปกติแล้วถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์มันคือเทศกาลแห่งความรัก แต่สำหรับคนที่ดูกันดั้มแล้วเนี่ยต้องนึกถึงเหตุการณ์วันวาเลนไทน์เลือดอย่างแน่นอน เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า วันวาเลนไทน์เลือดนั้นจะเป็นเหตุการณ์ของกันดั้ม seed ภาคที่ 1 ในช่วงปี Cosmic Era ที่ 70 โดยจะเป็นเหตุการณ์ก่อนเข้าสู่ตัวแอนิเมชันมันเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้สงครามระหว่างโลกและแพนนั้นเกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ในปี Cosmic Era ที่ 15 นับตั้งแต่มีการประกาศเรื่อง Coordinator สู่สาธารณชน ความบาดหมางกันระหว่าง Natural กับ Coordinator ก็ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งจะเกิดสงครามขึ้นอยู่แล้วในช่วงปี Cosmic Era ที่ 70 แล้วพันธมิตรโลกก็ประกาศสงครามกับแพนในวันที่ 11 กุมภาพันธ์ปี Cosmic Era ที่ 70 ซึ่งนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการประกาศสงคราม แต่ว่าฉากสงครามครั้งแรกเนี่ยจะเริ่มต้นในวันวาเลนไทน์หรือคือวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ซึ่งจะกลายเป็นเหตุการณ์วันวาเลนไทน์เลือด โดยทางพันธมิตรโลกนั้นได้มีการขนกำลังคนเพื่อไปต่อสู้กับกองทัพซาบทางแพนนั้นไม่ได้เป็นคนประกาศสงครามนะครับ แต่โลกต่างหากที่เป็นคนประกาศสงครามก่อน แพนก็ได้มีการสร้างกองทัพขึ้นมานั่นก็คือกองทัพซาบโดยกองทัพซาบเนี่ยเป็นกองทัพที่มีไว้ป้องกันตนเองอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ใช่กองทัพที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไปลุกลานประเทศอื่น กองทัพโลกถึงแม้ว่าจะเป็นคนประกาศสงครามก่อน แต่ไม่ได้มีเป้าหมายในการโจมตียูนิอุสเซเว่นแต่อย่างใดเลยนะครับยูนิอุสเซเว่นเนี่ยเป็นโคโลนีสำหรับการเกษตรเท่านั้น ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวจะทำการยึดโคโลนีซะมากกว่าการทำลาย แต่ทว่าภายในกองยานของกองทัพโลกนั้นกลับมีพวกบลูคอสมอสอยู่ด้วย ซึ่งพวกบลูคอสมอสนั้นได้แอบขนหัวรบนิวเคลียร์เข้าไปในยานรบของกองทัพ แล้วได้ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ให้กับเครื่องโมเบียสพร้อมโจมตีใส่โคโลนียูนิอุสเซเว่นซึ่งเป็นโคโลนีสำหรับการเกษตรทำให้มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 243,721 คน แล้วหนึ่งในนั้นคือภรรยาของแพทริกซาร่าหรือว่าแม่ของอัสลันซาร่าที่ชื่อว่าเรนอซาร่าเลนอเธอเป็นนักวิจัยด้านการเกษตรอยู่ที่สถาบันวิจัยของยูนิอุสเซเว่นจากการตายของแม่ทำให้อัสลันนั้นได้เข้าร่วมกองทัพซาบส่วนแพทริกก็มีเป้าหมายที่จะล้างแค้นให้กับภรรยาของตนเอง โดยใช้กองทัพซาบที่ตนเองเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมานั้นโจมตีใส่โลกครับ ความแค้นได้เข้าครอบงำแพทริก เจ้าตัวไม่ได้มีความคิดที่จะชนะสงครามแต่อย่างใด แต่มีเป้าหมายที่จะฆ่าล้างบาง Natural ทุกคน เลยได้มีการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่กะว่าจะฆ่าล้างบางขนาดแท้เลย โดยตัวแรกเลยก็คือ Neutron Jammer ครับ Neutron Jammer เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสนามพลังเพื่อใช้ในการขัดขวางการเคลื่อนที่ของนิวตรอน แล้วยับยั้งการเกิดฟิวชั่นนิวเคลียร์ทำให้โลกนั้นไม่สามารถที่จะใช้ทุกอย่างที่เป็นพลังงานนิวเคลียร์ได้ เกิดเป็นวิกฤตพลังงานครั้งใหญ่ของโลก ซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยทางโลกนั้นมีวิกฤตเรื่องการขาดแคลนอาหารอยู่ด้วยนะครับ เลยกลายเป็นว่าโดน2เด้งเลย อาหารก็ไม่มีพลังงานก็ไม่มีเป็นการฆ่าล้างบางอย่างแท้จริง แพทริกยังมีการสร้างเจเนซิสซึ่งเป็นอาวุธปืนขนาดใหญ่ในการกวาดล้างโลกอีกด้วย นี่ก็จะเป็นผลพวงตัวแรกจากเหตุการณ์วันวาเลนไทน์เลือด ต่อไปเป็นอย่างที่2ครับ หลังจากเหตุการณ์วันวาเลนไทน์เลือดไปแล้ว วันที่ 18 กุมภาพันธ์ ทางกองทัพซาบได้มีการออกมาประกาศว่า ถ้าเกิดประเทศไหนไม่เข้าร่วมกับพันธมิตรโลกในการโจมตีแพนทางเราจะเสนอการค้าขายเรื่องอาหารและทรัพยากรต่างๆให้ทำให้สหภาพโอชิเนียและสหรัฐอเมริกาในอเมริกาใต้นั้นยอมรับข้อเสนอ ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาปากท้องของ2ประเทศนี้ แต่ทว่าทางของพันธมิตรโลกนั้นกลับโจมตีใส่สหรัฐอเมริกาและสหภาพโอเชียเนีย เพราะเห็นว่าเข้าร่วมกับแพนเลยทำการโจมตีใส่ แต่จริงๆแล้วมันแค่ทำธุรกิจเรื่องการค้าขายกันเท่านั้นเองครับ หลังจากนั้นกลายเป็นว่าสหภาพโอเชียเนียและสหรัฐอเมริกานั้นได้เข้าร่วมกับกองทัพซาบในการต่อสู้กับพันธมิตรโลกจริงๆต่อไปเป็นผลพวงที่ 3 ครับ ในตอนที่ Universe 7ถูกโจมตีเนี่ย อย่างที่เราบอกไปว่าพันธมิตรโลกนั้นไม่ได้กะจะโจมตีใส่ Universe 7อยู่แล้วตั้งแต่แรก แต่ผู้ที่ทำน่ะคือบูคอสมอสต่างหาก แต่ก็ไม่สามารถเอาจุดนี้มาเป็นข้อแก้ตัวได้ เพราะยังไงซะเนี่ยพวกบูคอสมอสมันก็แฝงตัวอยู่ในกองทัพอยู่แล้วตั้งแต่แรกนั่นเองครับ แล้วพันธมิตรโลกก็ได้ทำเรื่องที่สิ้นคิดขึ้นมา นั่นก็คือการปฏิเสธความรับผิดชอบในการฆ่าชีวิตคนราวๆ 200,000 คน โดยบอกว่าพันธมิตรโลกเรานั้นไม่ได้เป็นคนที่โจมตี แต่ทางแพนต่างหากที่ทำการระเบิดโคโลนีด้วยตัวเอง อ๋อ ก็คือให้ประชาชนธรรมดาฆ่าตัวตายเองว่างั้นเถอะ การประกาศนี้ไม่มีใครเชื่อนะครับ แม้แต่คนในกองทัพเองก็ตาม จึงเกิดเป็นความบาดหมางกันระหว่างในกองทัพเหมือนกัน แต่ว่าพวกคนระดับสูงก็ได้ร่วมมือกับพวกบูคอสมอสไปแล้ว จริงๆเรียกว่าตกกระไดพลอยโจรซะมากกว่า เพราะว่าบูคอสมอสมันก็ขู่ได้ไงว่ามึงอะร่วมมือกับกูแล้วในการทำลายโคโลนีเนี่ยมันเลยทำให้เราเห็นใน anime ว่ามุรตะอัสราเอลที่เป็นบูคอสมอนนั้นมีอำนาจมากกว่าคนของกองทัพซะอีก ต่อไปคือลักคายนางเอกของเรื่องลักคายเกี่ยวเหี้ยอะไรกับวันวาเลนไทน์เลือดว่าทำไมถึงเอามาขึ้นในปกคลิปลักคายเธอปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่ 7 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ยานอาร์คแอนเจิลนั้นไปเจอกับเศษซากของยูนิวเซเว่นพอดี เธอจะไปเข้าร่วมพิธีรำลึกเหตุการณ์ยูนิวเซเว่นแล้วโคโลนีของแพนจำนวน 120 โคโลนีก็เปิดเพลงของเธอเพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์วันวาเลนไทน์เลือด เพลงของเธอทำหน้าที่ในการปลอบประโลมจิตใจของผู้คนต่อเหตุการณ์ในครั้งนั้นหลังจากสงครามระหว่างโลกและแพนจบลงก็ได้มีการทำสนธิสัญญาสงบศึก ซึ่งจะเรียกกันว่าสนธิสัญญายูนิอุส มีการลงนามกันในวันที่ 10 มีนาคมปี Cosmic Era ที่ 72 โดยสถานที่ลงนามก็คือซากของยูนิอุสเซเว่นนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ภาค Seed Destiny ในวันที่ 3 ตุลาคมปี Cosmic Era ที่ 73 มีผู้ก่อการร้ายต้องการจะทิ้งยูนิอุสเซเว่นลงสู่โลก เพื่อต้องการที่จะฆ่า Natural ทุกคนที่อยู่บนโลกทิ้งซะ เนื่องจากว่าผู้ก่อการร้ายนั้นคือคนที่ชื่อว่าซาโต้ โดยเขานั้นเป็นอดีตคนของกองทัพซาบเขาเป็นคนที่สูญเสียลูกสาวและภรรยาในเหตุการณ์วันวาเลนไทน์เลือดทำให้เขานั้นยกย่องในอุดมการณ์ของแพทริกที่ต้องการจะฆ่าล้างบางมนุษย์ทุกคนที่เป็น Natural บนโลกเลยก่อการร้ายครั้งนี้ขึ้นมาเพื่อล้างแค้นให้กับลูกสาวและภรรยาการก่อการร้ายของเขานั้นถูกขัดขวางโดยกลุ่มคนหลายกลุ่มซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือยานมิโนวาถ้าเกิดว่าอ่านมังงะเนี่ยเราจะเห็นกลุ่มต่างๆที่ไปช่วยในการหยุดการก่อการร้ายด้วยการก่อการร้ายของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะถูกขัดขวางแต่ว่า Universe 7ก็มีขนาดใหญ่และตกลงสู่โลกอยู่ดีเพียงแค่ว่าไม่ได้ตกลงไปทั้งก้อนซากของ Universe 7แตกตัวออกและตกลงทั่วทุกมุมโลกทำให้โลกได้รับความเสียหายและมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากแล้วผู้นำของพันธมิตรโลกในตอนนี้นั้นเป็นบูคอสมอสได้มีการใช้เหตุการณ์ในครั้งนี้ประกาศสงครามกับแพนอีกครั้งหนึ่งเกิดเป็นสงครามระหว่างโลกและแพนครั้งที่2ในเหตุการณ์ Seed Destiny โอเคก็จบลงแล้วนะครับกับเหตุการณ์วันวาเลนไทน์เลือดของ Gundam Seed Destiny มันเป็นจุดที่ทำให้สงครามนั้นมันเริ่มบานปลายและทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับความบาดหมางกันระหว่างโลกและแพนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนเหตุการณ์นี้ซะอีกนะครับเริ่มต้นมาตั้งแต่มีการประกาศเรื่อง Coordinator เลยก็ว่าได้ anime HIME ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม